ตระการตาขบวนพาเหรดเปิดงาน Kebaya Festival 2025 ภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ สืบสานวัฒนธรรมบาบ๋าเพอรานากัน ยกระดับเทศกาลประเพณีไทยสู่เวทีโลก ผลักดันอัตลักษณ์ไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ วันที่ 20 กันยายน 2568 กระทรวงวัฒนธรรมและจังหวัดภูเก็ต โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรม จัดงาน มหกรรมภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ ภูเก็ต Creative City Kebaya Festival 2025 อย่างยิ่งใหญ่ ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี หรือลานมังกร เพื่อเฉลิมฉลองเคบายา เครื่องแต่งกายพื้นเมืองของสตรีบาบาเพอรานากัน ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้จากองค์การยูเนสโก นางรักชนกโคจรานนท์ รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนางพวงผกา เชาววัย วัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต นายสุภโชคละอองเพชร นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายชลัม อรรถธรรม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตของเรา สภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเครือข่ายทางวัฒนธรรมเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง นางรักชนกโคจรานนท์กล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้นอกจากจะเป็นงานเทศกาลแล้ว ยังเป็นเวทีในการสร้างความตระหนักรู้และความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ท้องถิ่น ตลอดจนเป็นการเชื่อมโยงรากเหง้าวัฒนธรรมกับกระแสโลกสมัยใหม่ เพื่อให้เกิดคุณค่าทั้งในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนในภูมิภาค ซึ่งวัฒนธรรมมีภารกิจสำคัญในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมของชาติ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมถึงการสนับสนุนเมืองสำคัญใช้ความคิดสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นแรงขับเคลื่อนพัฒนาเมือง จังหวัดภูเก็ตในฐานะที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารจากองค์การยูเนสโก ได้พิสูจน์แล้วว่าวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์สามารถก่อให้เกิดพลังทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ สร้างงานสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างแท้จริง งาน Kebaya Festival ครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ต่อยอดความสำเร็จของภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ เชื่อมโยงความงดงามของแฟชั่น วัฒนธรรม อาหาร ศิลปะการแสดง และวิถีท้องถิ่นเข้าด้วยกัน เพื่อให้ภูเก็ตก้าวสู่การเป็นเวทีระดับนานาชาติ ที่ผู้คนจากทั่วโลกจะได้สัมผัส เรียนรู้และร่วมภาคภูมิใจไปพร้อมกันค่ะ ที่สำคัญยังเป็นการจัดงานสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงวัฒนธรรม ผ่านการชูเอกลักษณ์ไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ โดยมีการขับเคลื่อนเทศกาลสำคัญระดับนานาชาติ 3 งานได้แก่ เมืองครามสกลนคร หรือ Crime and Craft โลก จังหวัดสกลนคร เทศกาลหนังใหญ่วัดขนอน และมหกรรมหนังเงานานาชาติ จังหวัดราชบุรี และเทศกาลภูเก็ตเมืองสร้างสรรค์ Kebaya Festival จังหวัดภูเก็ต เพื่อเชื่อมโยงเทศกาลและประเพณีไทยสู่ระดับชาติและนานาชาติ ถือเป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในมิติ festival และการท่องเที่ยวค่ะ และยังถือเป็นการต่อยอดอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องอีกด้วย รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวค่ะ ทั้งนี้ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายที่สร้างสีสันและสะท้อนอัตลักษณ์ภูเก็ตอาทิ ขบวนแห่ Kebaya Festival ยิ่งใหญ่อลังการ โดยขบวนพาเหรดมีทั้งหมด 11 ขบวนประกอบด้วย 1. โลโก้มหกรรม 2. วงโยธวาทิตจากโรงเรียนภูเก็ตไทยหัว 3. ขบวนข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. หงวนเชียวเกิดไทยองค์ภูมินทร์ 5. ชาติพันธุ์ร่วมใจไฟสามัคคี 6. จีนไทยไมตรีมณีภูเก็ต 7. เหมืองสร้างเหมืองลือเรื่องดีบุก 8. ขบวนวงกลองยาว 9. ศิลป์สร้างสรรค์บรรลือโลก 10. วงโยธวาทิตจากโรงเรียนสตรีภูเก็ต และ 11. รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การแสดงละครในเตี้ยมฉู่ สะท้อนวิถีชีวิตคนบาบาภูเก็ต การแสดงดนตรีจากนักเรียนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต นิทรรศการครบเครื่องเรื่องบ้านฉัน การแสดงละครเวทีบ้าบา การสาธิตงานหัตถกรรมเพอรานากัน กิจกรรม Walk Rally ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองภูเก็ต ตลอดจนมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชาวภูเก็ต แก้มวิชญานีและโดมจารุวัฒน์ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงานจำนวนมากค่ะ งาน Kebaya Festival 2025 นับเป็นเวทีแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในรากเหง้าวัฒนธรรมของชาวภูเก็ต ที่เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน และภาคการท่องเที่ยว พร้อมทั้งเป็นการสานต่อความสำเร็จหลังจากที่ประเทศไทยและอีก 4 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้แก่ บรูไน อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ร่วมกันขึ้นทะเบียนเคบายา เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโกในปี 2567 ค่ะ